ครับสวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว Facebook นะครับพร้อมทั้ง FC ทีมงานสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมช่างนึกร้อยเอ็ดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถบรรทุกรถหกล้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นหกล้อคอก หกล้อเคน หรือว่าหกล้อดำนะครับ กะเงียบหายไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ เงียบหายไปเป็นอาทิตย์เลยติดภารกิจนะครับ ทั้งงานบุญติดภารกิจงานบุญงานกุศลนะครับ พอดีผมได้ตักบาตรอูนะครับตักบาตรอู พร้อมทั้ง บวชหลานนำนะครับ ก็เลยเป็นยุ่งๆยากๆเนี่ย ในช่วงต้นปีนี้นะครับบ่ค่อยได้ มาถ่าย วิดีโอลงให้ ทุกท่านได้เบิ่งกันนะครับเป็นยุ่งๆยากๆเนี่ยก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเสร็จสิ้นไปด้วยดีแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็สิได้ลงมือ ทำงานกันแบบยาวๆเลยล่ะนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจหมดแล้วนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจหมดทุกอย่างแล้ว รถเขาไม่หลายนะครับช่วงมหันนี่ ช่วง4-5 มื้อ โน่นเป็น4-5 มื้อ ช่วงอาทิตย์ ว่างหันนะครับช่วงอาทิตย์ว่างหันที่บ่ได้ถ่ายลงนะครับ แม่นบ่ได้ถ่ายลงก็ซื้อรถอยู่ตลอดนะครับ มีผู้ใด ส่งรถมาให้ก็ พอซื้อได้ก็ซื้อเขาเลยนะครับซื้อแบบกลางอากาศเลยนะครับ ซื้อแบบว่ากลางอากาศเลย โอนเงินไปให้เพิ่นกลับมาส่งเลยนะครับบ่ได้ลงพื้นที่เอง ลงพื้นที่เองก็หน่อยขั้นนะครับ กับบรรยากาศนะครับกับบรรยากาศเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ เช้าวันพฤหัสบดีที่ 20 มกราคม 2565 นะครับ เขาไม่หลายขั้นนะครับอยู่ก็มีนะครับตอนนี้อยู่เฮาอยู่เต็นท์บ้านสวนนะครับ ออกมาเต็นท์บ้านสวนเพราะว่า จัดงานบุญเมื่อกี้นี่ ผมเอารถออกมาพี่ไว้ เต็นท์บ้านสวนเกือบหมดนะครับ เหลืออยู่อูเฮากะบ่อยากกี่คันนะครับ เดี๋ยวมื้อหลังผมจะมาแยกนะครับมื้อนี้เบิ่งกันรวมๆไปก่อนนะครับเบิ่งกันรวมๆไปก่อนเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมจะมาแยกออกให้ นะครับเดี๋ยวมื้อหลังผมจะมาแยกเป็นขั้นเป็นขั้นให้ เบิ่งรวมๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น NPR 120 แรงนะครับ NPR 120 แรง ยาว4เมตร30นะครับ ยาว4เมตร30กว้าง2เมตร10นะครับ กว้าง2เมตร10นี่นะครับ ตัวนี้ผมตั้งราคาไปอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ 280,000 บาทสำหรับ NPR 120 แรงนะครับ BC0 ห่างแท้นะครับห่างแท้ ยาว4เมตร30นะครับ กว้างเมตร90นะครับ 280,000 บาทนะครับ ตัวนี้เขาไหมนะครับ ตัวนี้เขาไหม เป็น NKR 110 แรงนะครับ เป็น NKR 110 แรง สงสัยจะเป็นปี 39 นะครับ NKR 110 แรงปี 39 เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ยาว 4เมตร30นะครับ ยาว4เมตร30 กว้างเมตร90นะครับ พร้อมใส่งานเลยนะครับ ไปตามสภาพนี้นะครับ ไปตามสภาพนี้ ไปตามสภาพนี้นะครับ NKR 110 แรงปี 39 4เมตร30 กว้างเมตร90นะครับ 235,000 บาทนะครับ 235,000 บาทสำหรับ NKR 110 แรงนะครับ ตัวต่อมานะครับ ต่อมาเป็น Mitsubishi Canter นะครับ Mitsubishi Canter 122 แรง วางเครนยูนิคนะครับ วางเครนยูนิค3 ตัน 3 ปอก 2 ชักนะครับ Mitsubishi Canter 122 แรง รถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 370,000 บาทนะครับ 370,000 บาท Mitsubishi Canter 122 แรง เชน3 ตัน 3 ปอก 2 ชักนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็น NQR เป็น NQR นะครับ NQR 150 แรงนะครับ NQR 150 แรง ยาว5เมตร50นะครับ ตัวนี้ยาว5เมตร50กว้าง2เมตร20นะครับ กว้าง2เมตร20 เทอร์โบ power นะครับแอร์ยังไม่ทันได้ติดนะครับเทอร์โบ power แอร์ยังไม่ติดเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ พร้อมใช้งาน ไปตามสภาพนี้เลยนะครับ ไปตามสภาพนี้เลย 430,000 บาทนะครับ 430,000 บาทนะครับ ไปตามสภาพนี้เลยสำหรับ NQR 150 แรงนะครับ ส่วนบิ๊กอัพคันนี้ บิ๊กอัพคันนี้บ่แม่นซื้อไปจากผมบ่ บ่แม่นนะครับบ่แม่น สงสัยผู้เฒ่าเอาเข้ามานะครับ สงสัยผู้เฒ่าเอาเข้ามาในเบียร์ในส่วนของเบียร์ดำนี่นะครับ ผมยังบ่ทันได้ทราบรายละเอียดนะครับจะมาเบิ่งกันไหมนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาไหมครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาไหมเป็น NMR 130 แรงนะครับ NMR 130 แรงนะครับ Turbo Power Air นะครับ กามันมาหัวกะซี่แบบนี้นะครับ มาหัวกะซี่แบบนี้เดี๋ยว กระบะเฮาก็มีอยู่นะครับกระบะเฮาอยู่ด้านหลังกะมีอยู่หลายลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวที่เอาขึ้นใส่ กะจังมาว่าราคากันอีกเทียนึงนะครับ สำหรับ NMR 130 แรงตัวนี้นะครับ เขาไหมนะครับ เขาไหม ซื้อกลางอากาศคือกันนะครับ NMR 130 แรงนะครับ เดี๋ยวขึ้นกระบะแล้วก็จะมาว่ากันมาอีกเทียนึงนะครับ ขึ้นกระบะแล้วจะมาว่ากันมาอีกเทียนึง หรือท่านใดนะครับ ท่านใดที่อยากไปตามสภาพนี้เลยนะครับ ไปตามสภาพนี้เลยก็ได้นะครับก็ จังโทรมาติดต่อสอบถามกันนะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี่นะครับ มาเบิ่งขั้นต่อไป โอ้115เคียนเบื่อเบื่อรถคันนี้นะครับ เบื่อคักเลย ขามันไปนะครับ มาตัวนี้นะครับ ที่ ตัวนี้เป็น NPR 130 แรงนะครับ NPR 130 แรง ปี 50 นะครับ ปี 50 Turbo Power Air นะครับ กระทะบรรทุก ยางเรเดียล6เซนเลยนะครับ เป็นตู้ 10 บานนะครับ เป็นตู้ 10 บาน พร้อมใช้งานเลยนะครับ พร้อมใส่งานเลย ไปตามสภาพนี้นะครับ ไปตามสภาพนี้ 440,000 บาทนะครับ 440,000 บาท สำหรับ NPR 130 แรงนะครับ Turbo Power Air นะครับ Turbo Power Air ไปตามสภาพนี้เลยนะครับ ไปตามสภาพนี้เลย 440,000 บาท นะครับ มาเบิ่งขั้นต่อไป ขั้นต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็น NPR 120 แรงนะครับ เป็น NPR 120 แรง ยาว 5 เมตรนะครับ NPR 120 แรง ยาว 5 เมตรนะครับ เป็นกระบะไม้นะครับ เป็นกระบะไม้ข้อไม้เหล็กทั้งลูกนะครับ ยาว 5 เมตร กว้าง 2 เมตร 10 นะครับสำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทสำหรับ NPR 120 แรงนะครับ ยาว 5 เมตรตัวนี้นะครับ 300,000 บาทนะครับ ไปเบิ่งตัวต่อไป ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาก็เป็น ตัวนี้ก็เข้าไหมนะครับ ตัวนี้ก็เข้าใหม่ เป็น NPR 130 แรงนะครับ เป็น NPR 130 แรง Turbo Power Air นะครับ ปี 44 นะครับ ปี 44 เครื่องดี คัดซีสวย นะครับ เครื่องดีคัดซีสวย Turbo Power Air ยาว 4 เมตร 30 นะครับ กว้าง 2 เมตร 10 นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะเลดนะครับ ตัวนี้เป็นกระบะเลดทั้งลูกเลย ไปตามสภาพนะครับ ไปตามสภาพ ไปตามสภาพนี้เลยผมตั้งไว้อยู่ที่ 400,000 บาทนะครับ 400,000 บาท สำหรับ NPR 130 แรง ปี CC ตัวนี้นะครับ 400,000 บาทกระบะ เลดทั้งลูกนะครับ ตัวต่อมา ก็เป็น NKR 130 แรงนะครับ เขาไม่ช่วงหลังๆเขาไม่ช่วงหลังๆที่ผมบ่ได้ ทายนั่นมีแต่ NK กับ NP นะครับมีแต่103เลย130ล้วนๆนะครับกับ110มีตัวหนึ่ง นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น NKR 130 แรงนะครับกระบะรู้สึกว่ากระบะน่ะจะผุนะครับ ผมจะเอากระบะตัวด้านหลังนะครับตัวแถบฝาไฟ นะครับ NKR 130 แรงนะครับ Turbo Power Air นะครับ รถตัวนี้ปี 50 นะครับรถตัวนี้ปี 50 เครื่องดีคัสซี่งามนะครับเครื่องดีคัสซี่งามเดี๋ยว ให้ล่างก่อนนะครับเดี๋ยวให้ล่างก่อนเดี๋ยวสิ มาลงรายละเอียดให้เบิ่งกัน โดยละเอียดเลย แต่ละขั้นนะครับ NKR แต่คันที่ไปตามสภาพนะครับ NKR 130 แรง ปี 50 นะครับ Turbo Power Air ไปตามสภาพนะครับขั้นนี้ไปตามสภาพได้อยู่ที่ 390,000 นะครับ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาท สำหรับ NKR 130 แรงปี 50 ตัวนี้นะครับ ไปตามสภาพได้นะครับ 390,000 บาทนะครับ 390,000 บาท ตัวต่อมาตัวนี้พร้อมใส่เลยนะครับ ตัวนี้ผมเคยถ่ายลงให้เบิ่งแล้วนะครับมื้อนั้นเพิ่นขับมาส่งนะครับ บ่ทันได้ตื่นอยู่เพิ่นขับมาส่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็พร้อมใส่เลยนะครับ สวยๆเลย พร้อมใช้งานเลยผมเอาตัวนี้เราไปล้างรีวิวก่อนอันดับแรก นะครับ เป็น NKR 130 แรงนะครับ NKR 130 แรง ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นปี 47 นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นปี 47 เครื่องดีคัสซีสวยเทอร์โบพาวเวอร์ แอร์นี่ว่าแน่ใจว่ามีว่ามีนะครับเทอร์โบพาวเวอร์นะครับ รถตัวนี้ค่ะไปตามสภาพนะครับ ถ้าไปตามสภาพ รถตัวนี้ผม ตั้งไว้อยู่ที่335,000 บาทนะครับ ไปตามสภาพนะครับ 335,000 บาท ไปตามสภาพนะครับ แต่ผมเดี๋ยวเอาเขาไปเก็บงานกับ เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ แต่กับบ่หลาย ผมอยู่ได้พี่น้องอยู่ได้กะโอเคแล้วนะครับ NKR 130 แรง P47 Turbo Power Air นะครับ 335,000 บาทนะครับ ตามสภาพนี้เลย ตัวนี้เป็นเมกานะครับ เป็นเมกา เขามาไหมนะครับ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดก่อนจะมาว่ากันนะครับ เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดก่อนจะมาว่ากัน สิตัวดำหรือ ไปตามสภาพนะครับ เบรกทิฟฟี่ คัสซีสวยๆเลยนะครับคัสซีสวยๆ ย้อนแสงเนี่ยนะครับ อ่ะเหลืออีกขั้นหนึ่ง สำหรับรถที่จอดอยู่ บ้านสวนเฮานะครับ เป็น NPR 130 แรงนะครับ NPR 130 แรงนะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี50นะครับ ผมเปลี่ยนหัวไหมนะครับ หัวเก่ามันผุหนักโพดนะครับ ผมเปลี่ยนหัวไหม ขอกเหล็กบักยางามเลยนะครับขอกเหล็กบักยางามเลย130 แรงปี50 เทอร์โบพาวเวอร์แอร์นะครับเทอร์โบพาวเวอร์แอร์ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่400,000 บาทนะครับ 400,000 บาทไปตามสภาพนี้นะครับ 400,000 บาทไปตามสภาพนี้ ยาว4เมตร30นะครับ ยาว4เมตร30กว้าง2เมตร20นะครับ กว้าง2เมตร20 นี่นะครับ นี่คือรถทั้งหมดนะครับ นี่คือรถทั้งหมดที่อยู่เต็นท์บ้านสวนเฮานะครับกระบะก็หลายลูกนะครับ กระบะก็หลายลูกอยู่มีทั้งของเบียบทั้งหกล้อนะครับ หลังคา ก็หลายลูกอยู่นะครับ หลังคาก็หลายลูก นี่ นะครับ นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ของเต็นท์บ้านสวนเฮา แล้วก็กับรถทั้งหมดที่ เฮามีนะครับเดี๋ยว รถที่เขามาใหม่นะครับรถที่เขามาใหม่ที่พ่อไปตามสภาพได้เดี๋ยวผมเอาเขาไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เอาเขาไปทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวสิมา พาทุกท่านเบิ่งรายละเอียดโดยร่วมกันของแต่ละคันละคันนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งรถส่วนที่เหลือที่อยู่อู่เฮานะครับ ไปเบิ่งรถส่วนที่เหลือที่อยู่อู่เฮา ไปเข้าไปกันนะครับเข้าไปกัน ไปกลับมาที่อู่เฮานะครับกลับมาที่อู่เฮา รถที่อยู่เฮาตอนนี้ก็เหลืออยู่ บ่หลายนะครับ ฮีโน่สองคันนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดสีอยู่นะครับฮีโน่เคน3 ตัน3 ปอก2ชักนะครับเก็บสีแล้วก็ตัวละ 370,000นะครับ ฮีโน่ FC 120แรงนะครับ รอเก็บสีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น NK นะครับ NKR 130แรง Turbo Power Air นะครับพร้อมใส่งานนะครับตัวนี้ พร้อมใส่งานเลยนะครับ ตัวนี้ ไปตามสภาพนี้เลยนะครับไปตามสภาพนี้เลยผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 335,000 บาทนะครับ 335,000 บาทสำหรับ NKR 130แรงคันนี้นะครับ ปี47นะครับปี47ตัวนี้กับผู้ถอของมาไหมนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นรถอีหยัง น่าจะเป็นนิสสัน นิสสันนะครับ ผู้ถอของมาไหมเบียบตอนเดียวนะครับ ด้านในนั่นกะ ล้อเจ็บสีนะครับ มีมิตซูบิชิไททันคันหนึ่งนะครับ ดีแม็กดำคันนี้เพิ่นกะจองแล้วนะครับ คันข้างใน ก็เป็นดำนะครับเพิ่นก็จองแล้วนะครับ ว่าได้อาตายมือ เป็นโวรั่วๆจังไดบุนะครับ ทางนี้ก็มีอีซูซุนะครับ อีซูซุดีแม็กคันนี้ก็ต่อดำนะครับ อีซูซุดีแม็กคันนี้ก็ต่อดำแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ต่อดำนะครับ ต่อดำกระบะเดิมนะครับ ดีแม็กดำ ตัวนี้ก็เป็นอีซูซุล็อกกี้นะครับ เป็นอีซูซุล็อกกี้ กำลังรื้อตู้อยู่นะครับ กำลังรื้อตู้อยู่ บ่รู้ว่าสิติดดำหรือจั่งใดนะครับ เดี๋ยวรอรื้อตู้เสร็จก่อนนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ นี่คือรถทั้งหมดที่อยู่อู่เฮานะครับ ที่อยู่อู่เฮากับอยู่เต็นท์บ้านสวนนะครับ ว่างๆก็จั่งมาแยกออกถ่ายทีละคันนะครับ ขอล้างก่อนนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0913544524 นะครับ 0913544524 เป็นเบอร์โทรกับ ID ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางเฟซบุ๊กช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเฟซบุ๊กช่างนึกร้อยเอ็ด ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์นะครับ แล้วก็ทาง YouTube นี่นะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ซื้อขายรถบรรทุก BY ช่างนึกร้อยเอ็ด ก็ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำ ใน 3 ช่องทางนี้นะครับ สุดท้ายผมช่างนึกร้อยเอ็ดพร้อมกับทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ